สวัสดีครับกลับมาที่ห้องเรียนฟิสิกส์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึงสมบัติของคลื่นชนิดหนึ่งไปก็คือเรื่องของการสะท้อนของคลื่นนะครับแล้วเราก็ศึกษากรณีตัวอย่างคือกรณีการสะท้อนของคลื่นแสงบนกระจกโค้งไปแล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราจะมาดูสมบัติอีกชนิดหนึ่งของคลื่นที่เราเรียกว่าการหักเหของคลื่น เราจะเริ่มต้นจากกรณีอย่างง่ายก่อนก็คือกรณีของคลื่นผิวน้ำนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าคลื่นผิวน้ำมันเกิดการหักเหยังไงหักเหแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างสมบัติของ องค์ประกอบของคลื่นอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะมาดูกฎ ที่สำคัญก่อนก็คือกฎของสเนลที่ใช้ในการอธิบายการหักเหของคลื่นผิวน้ำนะครับ เรามาดูภาพตามบนสไลด์เลยนะครับขออธิบายก่อนนะครับเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดนึงในส่วนประกอบของภาพ เส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นทึบตัวนี้เราจะแทนรอยต่อของตัวกลาง2ชนิดเราจะสมมุติว่าคลื่นเคลื่อนที่จากตัวกลางที่1ทางด้านซ้ายมือมายังตัวกลางที่2ทางด้านขวามือ สีฟ้าตัวนี้เป็นเขตรอยต่อของตัวกลาง2ชนิด เส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองสังเกตว่าเราลากตั้งฉากกับรอยต่อของตัวกลางเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นปกติ นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า normal line นะครับ เส้นปกติเส้นปกติจะลากตั้งฉากกับรอยต่อของตัวกลางเสมอ เส้นถัดมาคือเส้นสีเขียวเส้นสีเขียวก่อนนะครับสีเขียวเข้ม สังเกตว่าเส้นสีเขียวเข้มจะมีหัวลูกศรอยู่จำได้ไหมครับหัวลูกศรตัวนี้เราแทนองค์ประกอบอะไรของคลื่นที่เราเรียนกันไปเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เส้นสีเขียวตัวนี้เราเรียกว่ารังสีของคลื่น นะครับรังสีของคลื่นจะแสดง ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเราก็จะเห็นได้ว่า ในตัวกลางที่1ตัวรังสีของคลื่นตัวนี้เคลื่อนที่จากบนลงล่างพอมาตัวกลางที่2ปุ๊บมีการเปลี่ยนเส้นทางการเคลื่อนที่เล็กน้อย เส้นสุดท้ายคือเส้นสีส้ม เส้นสีส้มสังเกตนะครับไม่มีหัวลูกศรเลยเป็นเส้นตรงธรรมดาเลยเส้นนี้ เราเรียนไปแล้วเหมือนกันเราเรียกว่า เส้นหน้าคลื่น เส้นหน้าคลื่นครับระวังดีๆว่าเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นผิวน้ำหรือคลื่นชนิดใดๆก็ตามสิ่งที่เรามักจะสับสนก็คือเส้นที่มีหัวลูกศรกับไม่มีหัวลูกศรสังเกตว่าต่างกันนะครับเส้นที่มีหัวลูกศรคือรังสีของคลื่นเส้นที่ไม่มีหัวลูกศรแล้วเรียกหน้าคลื่นนะครับ เวลาเราสังเกตคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งเข้ามาเป็นแผงเลยถูกไหมครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือตัวหน้าคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับตัวรังสีของคลื่นเป็นเส้นสมมุติที่เราสร้างขึ้นนะครับเราไม่สามารถเห็นตัวรังสีของคลื่นได้ในปรากฏการณ์จริงในธรรมชาตินะครับ ทีนี้ เราจะใช้วิธีการทางเลขาคณิตในการพิสูจน์กฎการหักเหของสเนลเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือมุม เวลาเราวัดมุมตกกระทบ กับมุมหักเห เราจะวัดเทียบระหว่างเส้นรังสีกับเส้นปกติ เส้นรังสีคือเส้นสีเขียว เส้นปกติคือเส้นประสีเหลือง มุมที่เราวัดได้ตรงนี้ เราเรียกมุมตกกระทบ ใช้เป็นตัวทีต้าหนึ่งนะครับทีต้าหนึ่ง ทีนี้ มุมหักเหอยู่ตรงไหน เราก็ทำเช่นเดียวกัน วัดมุมระหว่างรังสีหักเหกับตัวแนวเส้นปกติ ใช้แทนตัวนี้ว่ามุมทีต้าสอง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทางเลขาคณิตในการพิสูจน์นะครับ เนื่องจากตัวเส้นปกติกับรอยต่อของตัวกลางตั้งฉากกันเสมอ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามุมประชิดของมันตรงนี้ต้องกลาง 90 ลบ ทีต้าหนึ่งนั่นเอง เช่นเดียวกันครับ เส้นระหว่างรังสีกับหน้าคลื่นตัวนี้ก็ตั้งฉากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าถ้ามุมนี้เป็นมุมฉากแล้วนะครับ มุมประชิดของมุมทีต้าสองตัวนี้ก็ต้องกลาง 90 ลบ ทีต้าสองด้วย ค่อยๆดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในรูปจะมีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ครูตั้งชื่อว่าสามเหลี่ยม A B C แล้วก็สามเหลี่ยม A B D มุมนี้เป็นมุมฉากนะครับ เนื่องจากเป็นมุมระหว่างรังสีกับหน้าคลื่นต้องตั้งฉากกันเสมอ เราสังเกตสามเหลี่ยม A B D เราก็จะได้ว่ามุมที่เหลือ ตัวนี้ก็ต้องกลาง ทีต้าหนึ่งด้วยนะครับ เราเอามุมภายในสามเหลี่ยม 180 หักออก 90 แล้วก็หักออกอีก 90 ลบทีต้าหนึ่งเราก็จะได้มุมที่เหลือตัวนี้เท่ากับทีต้าหนึ่งด้วยนะครับ เช่นเดียวกัน เราสังเกตสามเหลี่ยม A B C นะครับ มุม C ตัวนี้เป็นมุมฉาก เนื่องจากเป็นมุมที่ทำระหว่างรังสีกับหน้าคลื่นตั้งฉากกันเสมอ มุมประชิด มุมประชิดตัวนี้ กลางเท่าไหร่ครับ ก็ต้องกลาง ทีต้าสองนั่นเอง นะครับ เนื่องจากมุมนี้เป็นมุมฉาก มุม A ตัวนี้เป็นมุมฉาก ดังนั้นเราเอาทีต้าสองไปหักออกซะนะครับ90 ลบทีต้าสองหักออกซะ เราจะได้มุมที่เหลือตรงนี้เท่ากับมุมทีต้าสองนะครับ จากนั้นเราจะใช้ตรีโกณมิติช่วยครับ เราดูสามเหลี่ยม ABC ก่อน สามเหลี่ยม ABC ครับ เราจะได้ว่าตัวไซน์ของมุมทีต้าสองก็จะมีค่าเท่ากับ ไซน์ข้ามฉากถูกไหมครับ ข้ามก็คือระยะ BC ฉากก็คือระยะ AB ซึ่งระยะ BC สังเกตนะครับ เป็นระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นที่อยู่ติดกันพอดี ซึ่งเราเรียนไปแล้วในคราวที่แล้วใน 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นที่ติดกันจะมีค่าเท่ากับความยาวคลื่นเสมอ ตั้งชื่อตัวนี้ว่าแลมดา2นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูสามเหลี่ยม ABD บ้าง สามเหลี่ยม ABD เราจะได้ว่าไซน์ทีต้า1ของเรามีค่าเท่ากับ ข้าม ก็คือระยะ AD ซึ่งก็เป็นระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นเหมือนกัน ซึ่งมันก็คือตัวความยาวคลื่นนะครับแทนด้วย แลมด้า1แทน AD ตัวนี้ด้วยแลมด้า1ให้เป็นสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นเราจับ 2 สมการนี้หารกันครับ เอาสมการที่ 2 ตั้งหารด้วยสมการที่ 1 เราจะได้ไซน์ทีต้า1ส่วนไซน์ทีต้า2ตัวนี้มีค่าเท่ากับ แลมด้า1ส่วนแลมด้า2ทีนี้ เราจะเปลี่ยนตัวความยาวคลื่นตัวนี้ให้อยู่ในรูปของอัตราเร็วคลื่นครับเราใช้สมการความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่ของคลื่นเรามีสูตรอยู่ ก็คือสูตร v เท่ากับ f แลมด้า เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนแลมด้าตัวนี้เป็น v ส่วน f นั่นเองกลายเป็น v 1ส่วนด้วย f 1ครับ หารด้วย v 2ส่วนด้วย f 2เรากลับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยเลยครับ กลายเป็น f 2ส่วนด้วย v 2ทีนี้สังเกตเห็นว่าคลื่นที่มาจากตัวกลางที่ 1 กับคลื่นที่อยู่ในตัวกลางที่ 2 มาจากแหล่งกำเนิดชนิดเดียวกัน ดังนั้นเมื่อคลื่นมาจากแหล่งกำเนิดชนิดเดียวกัน ความถี่ก็ต้อง เท่ากันด้วยครับ F1 กับ F2 ตัวนี้จึงตัดกันไป เราจึงเหลือสมการกฎของสเนลเพียงแค่ v1 ส่วน v2 นั่นเอง ดังนั้นนะครับเราจะได้กฎของสเนล sin ทีต้า1ส่วน sin ทีต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 นะครับเป็นสูตรที่เราจะเอาไปใช้ในการคำนวณนะครับเรากลับมาดูที่ตัวคลื่นผิวน้ำบ้าง เราจะเห็นได้ว่าจากกฎของสเนล sin ทีต้า1ส่วน sin ทีต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 เราจะเห็นได้ว่ากฎการหักเหของคลื่นขึ้นอยู่กับอัตราเร็วคลื่น ดังนั้นเราต้องมาดูซิว่าปัจจัยที่มีผลกับอัตราเร็วคลื่นผิวน้ำคืออะไรนะครับคลื่นผิวน้ำจะเคลื่อนที่เร็วหรือเคลื่อนที่ช้าขึ้นอยู่กับความลึกนะครับของแหล่งน้ำถ้าแหล่งน้ำแหล่งนั้นมีความลึกยิ่งมากเท่าไหร่อัตราเร็วของคลื่นจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าคลื่นบริเวณน้ำตื้น จะเคลื่อนที่ช้าแต่ถ้าเป็นคลื่นที่อยู่ในบริเวณน้ำลึกจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับเรามาดูการหักเหของคลื่นกรณีน้ำตื้นไปน้ำลึกหรือรูปทางด้านซ้ายนะครับ ว่าคลื่นจะหักเหลักษณะไหน เราทราบแล้วว่า คลื่นเคลื่อนที่จากน้ำตื้นไปน้ำลึกไปน้ำลึกแสดงว่าอัตราเร็วคลื่นต้อง เพิ่มขึ้นไหมครับอัตราเร็วคลื่นต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นเมื่ออัตราเร็วคลื่นเพิ่มขึ้น ขอใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับแน่นอนว่าตามกฎของสเนล อัตราเร็วแปรผันตามความยาวคลื่นเมื่อความถี่คงที่ไหมครับดังนั้นความเร็วเพิ่มขึ้นอัตราเร็วเพิ่มขึ้นความยาวคลื่นก็จะ เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นเมื่อความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลทำให้ค่าไซน์ทีต้ามีค่าเพิ่มขึ้นเมื่อไซน์เพิ่มขึ้นมุมทีต้าก็จะมีค่า เพิ่มขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำตื้นไปน้ำลึกมุมหักเหของคลื่นก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองดังนั้นเราเขียนตัวรังสีหักเหนะครับให้มีขนาดของมุมหักเหเพิ่มขึ้นนะครับ ทีต้า1ตัวนี้มุมตกกระทบทีต้า2วาดให้โตกว่าทีต้า1นะครับวาดให้โตกว่าทีต้า1นั่นก็แปลว่ากรณีที่คลื่นเคลื่อนที่จากน้ำตื้นไปน้ำลึกรังสีหักเหจะกางออกจากแนวเส้นปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนหน้าคลื่นเขียนยังไงเวลาเขียนหน้าคลื่นหลักการง่ายๆเลยครับเขียนให้ตั้งฉากกับรังสี เราลากให้ตั้งฉากเลยครับ ตั้งฉาก เราก็จะได้ลักษณะของหน้าคลื่นหักเหดังภาพนะครับ ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่คลื่นเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำลึก ไปน้ำตื้นบ้างเพราะฉะนั้นพอถึงน้ำตื้นปุ๊บอัตราเร็วคลื่นจะ ลดลงใช้ลูกศรชี้ลงนะครับ ดังนั้นเมื่ออัตราเร็วคลื่นลดลงแน่นอนว่าส่งผลทำให้ความยาวคลื่นลดลงด้วยส่งผลทำให้มุมหักเห ลดลงด้วยนั่นก็หมายความว่าตัวแนวรังสีหักเหตัวนี้จะมีค่า เล็กกว่า มุมหักเหตัวนี้จะมีค่าเล็กกว่ามุมตกกระทบไหมครับ ตัวหน้าคลื่นล่ะเขียนยังไงตัวหน้าคลื่นเหมือนเดิมเลยครับลากให้ตั้งฉากกับตัวแนวรังสี ลากให้ตั้งฉากกับตัวแนวรังสีเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าคลื่นหักเหก็จะหักเหลักษณะนี้นะครับเบนออกลักษณะนี้ นั่นก็หมายความว่ากรณีที่คลื่นเคลื่อนที่จากน้ำลึกไปน้ำตื้นแนวรังสีหักเหจะเบนเข้าหาเส้นปกตินั่นเอง ทีนี้ จุดที่เราต้อง ระมัดระวังอีกเล็กน้อยเวลาเราใช้กฎของสเนลคือวิธีการดูมุมนะครับ สังเกตเห็นว่าเราจะคุ้นชินกับการดูมุมที่เทียบระหว่างรังสีกับแนวเส้นปกติ ถ้าเราย้อนกลับไปดูสไลด์ที่แล้วครับเราจะเห็นได้ว่า นอกจากเราจะดูมุมที่เทียบระหว่าง แนวรังสีกับเส้นปกตินะครับอย่างเช่นมุมทีต้า1ตัวนี้ นะครับมุมทีต้า1ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่า เราสามารถวัดมุมอีกลักษณะหนึ่งก็คือมุมทีต้า1ตัวนี้เหมือนกันแต่มุมนี้วัดเทียบระหว่าง หน้าคลื่นกับรอยต่อของตัวกลางสังเกตนะครับหน้าคลื่นกับรอยต่อของตัวกลางทีต้า2ก็เช่นเดียวกันครับเราสามารถวัดเทียบระหว่างหน้าคลื่นสีส้มกับรอยต่อของตัวกลางสีน้ำเงินได้นั่นหมายความว่าเวลาเราใช้กฎของสเนลเราสามารถดูมุมได้2ลักษณะ จับคู่กันดีๆนะครับ จับคู่ระหว่างมุมระหว่างรังสีกับเส้น ปกติ แบบหนึ่งนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งคือดูระหว่างหน้าคลื่นกับ รอยต่อตัวกลางสองลักษณะนี้อ่านโจทย์ให้ดีนะครับว่าโจทย์ให้วัดมุมลักษณะไหน เดี๋ยวเราลองไปดูในตัวอย่างการคำนวณเลยครับ ตัวอย่างแรกนะครับคลื่นผิวน้ำความถี่ 20 เฮิรตซ์เคลื่อนที่จากน้ำลึกไปน้ำตื้น ให้น้ำลึกเป็นบริเวณที่ 1 แล้วก็น้ำตื้นเป็นบริเวณที่2นะครับ พบว่ารังสีตกกระทบ ทำกับรังสีหักเหทำมุม 30 และ 60 องศาอ่านดีๆครับกับแนวรอยต่อของตัวกลาง สังเกตว่าถ้าเราวัด มุม นะครับวัดมุมจากรังสีเราต้องเทียบกับ เส้น ปกตินั่นหมายความว่าถ้าเราวัดเทียบกับแนวรอยต่อถ้าเราวัดรูปนะครับ วัดเทียบกับแนวรอยต่อคือมุมนี้ ไหมครับมุมนี้แต่มุมที่เราใช้ในการคำนวณเราใช้ มุมระหว่างรังสีกับแนวเส้นปกติทีต้า1ตัวนี้นั่นหมายความว่า ตัวมุมที่โจทย์ให้มาเราจะต้องหักออกด้วย90องศาก่อนเราจึงจะได้มุมที่ใช้ในการคำนวณได้นะครับอ่านโจทย์ดีๆดังนั้นตัวทีต้า1ตัวนี้ ที่โจทย์ให้ไม่ใช่30ครับต้องเป็น90ลบ30เท่ากับ60องศาทีต้า2ก็เช่นเดียวกันครับ90ลบ60เหลือ30องศานะครับอ่านโจทย์ดีๆทีนี้โจทย์บอกว่าถ้าคลื่นตกกระทบมีอัตราเร็ว2เซนติเมตรต่อวินาที คลื่นตกกระทบ v1 นะครับ2เซนติเมตรต่อวินาทีโจทย์ถามว่าความยาวคลื่นบริเวณน้ำตื้น น้ำตื้นก็คือบริเวณที่2ไหมครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ทำยังไงเราดึงกฎของสเนลมาเลยครับไซน์ทีต้า1ส่วนไซน์ทีต้า2เท่ากับ v1 ส่วนด้วย v2 ทีนี้โจทย์ต้องการความยาวคลื่นเราก็เปลี่ยน v ตรงนี้เป็น f lambda นั่นเอง ก็เป็น f 2แล้วก็ lambda 2แทนค่าลงไปเลยครับ เป็นไซน์60หารด้วยไซน์30เท่ากับ v1 คือ2เซนติเมตรต่อวินาที f ตัวนี้สังเกตว่า โจทย์ให้ความถี่มาค่าเดียวแต่อย่าลืมว่ากรณีหักเหความถี่มีค่าคงที่เสมอไหมครับใช้ได้ทั้งน้ำตื้นและน้ำลึกเราแทนลงไปเลยครับคือ20ความยาวคลื่นคือสิ่งที่โจทย์ถาม จากนั้นเราแทนค่าตรีโกณมิติลงไปเลยครับไซน์60 รูท3ส่วน2ไซน์30คือ1ส่วน2นะครับ เท่ากับ2หารด้วย20แลมดา2 1ส่วน2ฝั่งซ้ายตัดกันนะครับ2กับ20ตัดกันเหลือ10เราจับย้ายข้างสมการเลยครับเราจะได้10แลมดา2เท่ากับ1ส่วนรูท3เพราะฉะนั้นแลมดา2ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน10รูท3หน่วยใช้เป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับตามหน่วยของอัตราเร็วเลยใช้เป็นเซนติเมตรครับดูตัวอย่างถัดไปเลยครับตัวอย่างที่2จากรูปแสดงการหักเหของคลื่นผิวน้ำจากบริเวณน้ำลึกไปยังบริเวณน้ำตื้น ถ้าความถี่ของคลื่นน้ำมีค่าเท่ากับ10เซนติเมตร ถามว่าอัตราเร็วและความยาวคลื่นบริเวณน้ำตื้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราดูจากรูปเลยครับ บริเวณน้ำลึกให้เป็นบริเวณที่1เพราะโจทย์บอกเคลื่อนที่จากน้ำลึกมาน้ำตื้นถูกไหมครับให้น้ำตื้นเป็นบริเวณที่2ทีนี้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาในรูปของรูปภาพเราดูดีๆเลยครับสังเกตว่าในรูปไม่มีหัวลูกศรถูกไหมครับนั่นหมายความว่าโจทย์ให้รูปหน้าคลื่นมา ดังนั้นถ้าเราเจอหน้าคลื่นปุ๊บเวลาเราวัดมุมเราต้องวัดเทียบกับรอยต่อตัวกลางรอยต่อตัวกลางเราใช้เส้นสีฟ้านั่นเองไหมครับเพราะฉะนั้น โจทย์ให้มุมมา45วัดระหว่างหน้าคลื่นสีส้มกับรอยต่อตัวกลางสีน้ำเงิน ถูกต้องไหมครับ มุมหักเหก็เช่นเดียวกันวัดระหว่างหน้าคลื่นเส้นสีส้มกับรอยต่อเส้นสีน้ำเงิน ครับมุมให้มาถูกต้องดังนั้นเราจะได้ว่าทีต้า1ที่โจทย์ให้มาคือ45องศาแล้วก็ทีต้า2ที่โจทย์ให้มาคือ30องศานั่นเอง สังเกตว่าโจทย์ให้สเกลตัวนี้มาตัวนี้เป็นสเกลที่บอกตำแหน่งของหน้าคลื่นถูกไหมครับว่าหน้าคลื่นเส้นที่1อยู่ที่ระยะ4เซนหน้าคลื่นเส้นที่2ที่ระยะ6เซนหน้าคลื่นเส้นที่3อยู่ที่ระยะ8เซนแต่เราทราบแล้วว่าระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นคือ ความยาวคลื่นนั่นเองไหมครับความยาวคลื่นที่ตำแหน่งที่1ดังนั้นเราจะได้ว่าจาก4ถึง6ห่าง2เซนติเมตรไหมครับเราจะได้แลมด้า1ตรงนี้เท่ากับ2เซนติเมตรนั่นเองแลมด้า2คือโจทย์ที่โจทย์ คือสิ่งที่โจทย์ถามครับ ดังนั้นเราเลือกใช้กฎของสเนลเลยครับไซน์ทีต้า1ส่วนไซน์ทีต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2แทนค่าเลยครับไซน์45หารด้วยไซน์30เท่ากับ2ส่วนด้วยแลมด้า2จากนั้นแทนค่าตัวเลขครับรูท2ส่วน2หารด้วย1ส่วน2เท่ากับ2ส่วนด้วยแลมด้า2 1ส่วน2ฝั่งซ้ายตัดไปครับจับย้ายข้างสมการเลยครับได้แลมด้า2เท่ากับ2ส่วน รูท2เซนติเมตรนั่นเอง แต่อย่าลืมว่าโจทย์ถามอัตราเร็วด้วยถาม2คำถามนะครับทีนี้หายังไงเราก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วความถี่และความยาวคลื่นนะครับ v เท่ากับ f lambda อัตราเร็วโจทย์ถามความถี่โจทย์ให้มา10เฮิรตซ์อย่าลืมว่า ความถี่ ไม่ว่าจะมาจากบริเวณน้ำตื้นหรือน้ำลึกมีค่าคงที่เสมอเนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดเดิมนะครับเราแทนค่า f ตัวนี้ลงไปเลยคือ 10 ความยาวคลื่นได้มาแล้วคือ2ส่วน รูท2เพราะฉะนั้นจับคูณเลขเลยครับได้อัตราเร็วเลยคือ20ส่วนรูท2เซนติเมตรต่อ วินาทีนั่นเอง ไม่ยากเลยถูกไหมครับ ครับเราดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับตัวอย่างที่3คลื่นน้ำเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปอีกบริเวณหนึ่งพบว่ารังสีตกกระทบทำมุม37องศากับเส้นปกติ ถ้าระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นตกกระทบและหน้าคลื่นหักเหเท่ากับ3เซนติเมตรและ5เซนติเมตรตามลำดับคลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่จากบริเวณน้ำตื้นไปน้ำลึกหรือน้ำลึกไปน้ำตื้นและมุมหักเหกลางกี่องศากับเส้นปกติครับทีนี้ มี2คำถามนะครับเราดูคำถามแรกก่อนก็คือ เอ๊ะคลื่นเคลื่อนที่จากไหนไปไหนกันแน่นะครับ ลึกไปน้ำลึกไปน้ำตื้นหรือน้ำตื้นไปน้ำลึก นี้เราจะวิเคราะห์ยังไงดูข้อมูลที่โจทย์ให้ครับโจทย์ให้ รังสีตกกระทบทำมุม37องศาให้ทีต้า1มา ส่วนตัวทีต้า2โจทย์ถามไหมครับว่ากลางเท่าไหร่ ทีนี้มีคำว่าระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นตกกระทบ และระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นหักเหตัวนี้คืออะไร เราย้อนกลับไปดูสไลด์ที่แล้วนะครับ ถ้าเราวัดระยะห่างระหว่างหน้าคลื่น ระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นมันก็คือระยะความยาวคลื่นนั่นเองนะครับที่วงสีชมพูตัวนี้ตัวใหญ่ๆเอาไว้นะครับนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือตัวความยาวคลื่นแลมด้า1 3เซนติเมตรแล้วก็แลมด้า2คือ5เซนติเมตร เราจะเห็นได้ว่าความยาวคลื่นหักเหเพิ่มขึ้นไหมครับแลมด้าเพิ่มขึ้น ทีนี้ แลมด้าเพิ่มขึ้น แสดงว่าคลื่นเคลื่อนที่จากบริเวณไหนไปบริเวณไหนเราเอากฎของสเนลมาวิเคราะห์เลยครับ จากไซน์ทีต้า1ส่วนไซน์ทีต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v 1ส่วนด้วย v 2ดังนั้นจากสูตรของสเนลนะครับถ้า ความยาวคลื่นหรือแลมด้าตัวนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนทำให้ อัตราเร็วคลื่น v ตัวนี้ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วย ดังนั้นถ้าอัตราเร็วคลื่นเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าคลื่นต้องอยู่ในบริเวณน้ำลึกนั่นเอง อยู่ในบริเวณน้ำลึกนั่นเอง นั่นก็แปลว่าคลื่นจะต้องเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำตื้น ไป น้ำลึก ครับเราวิเคราะห์จากขนาดของความยาวคลื่นที่เพิ่มขึ้นนะครับส่งผลทำให้อัตราเร็วเพิ่มอัตราเร็วเพิ่มแสดงว่าคลื่นอยู่บริเวณน้ำลึก ทีนี้ในส่วนของการคำนวณ เราดึงตัวกฎของสเนลมาเลยนะครับแทนค่าลงไปเลย ไซน์37หารด้วยไซน์ทีต้า2เท่ากับ แลมด้า1คือ3เซนแลมด้า2คือ5เซน จากนั้นเราแทนค่าเลยครับไซน์37เท่ากับ3ส่วน5หารด้วยไซน์ทีต้า2เท่ากับ ฝั่งขวามือก็3ส่วน5เหมือนกัน ดังนั้น3ส่วน5ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ตัดกันไปไหมครับจับย้ายข้างสมการครับเราจะได้ไซน์ทีต้า2ของเรามีค่าเท่ากับ1นั่นเองทีนี้ไซน์อะไรได้1เราเปิดตารางตรีโกณเลยครับ ไซน์ของมุมอะไรเอ่ยที่เท่ากับ1มุมนั้นก็จะมีขนาดเป็น90องศานั่นเอง ทีนี้ มี ข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มุมหักเหทำมุม90องศามุมตกกระทบจะมีชื่อเรียกทันทีเลยครับเราจะเรียกมุมทีต้า1ตัวนี้ว่ามุม วิกฤตนั่นเอง มุมวิกฤตนั่นเอง ถ้าเราเขียนตัวภาพแสดงการหักเหของคลื่น นี่คือตัวเส้นรังสีไหมครับ ตัวนี้คือตัวมุมวิกฤต มุมวิกฤต รังสีหักเหตัวนี้ ทำมุม90องศา ตั้งฉากลักษณะนี้เลยครับนี่คือปรากฏการณ์จริงๆที่เราจะพบเจอในสถานการณ์จริงนะครับ ทีนี้เรามาสรุปบทเรียนกันครับ ในวันนี้สิ่งที่เราเรียนไปก็คือมีเรื่องของกฎการหักเหของสเนลแล้วก็การหักเหของคลื่นผิวน้ำนะครับกฎการหักเหของสเนลเรามีสูตรอยู่ครับก็คือ v1 ส่วน v2 เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับไซน์ทีต้า1ส่วนไซน์ทีต้า2แต่มีจุดที่เราต้องระมัดระวังก็คือตัวมุมทีต้านะครับ มุมทีต้า1กับทีต้า2ตัวนี้เราดูได้2ลักษณะ ลักษณะแรกคือ วัดระหว่างตัวแนวรังสีกับเส้นปกติ รังสีคือตัวที่มีหัวลูกศรนะครับวัดเทียบกับเส้นประ ตัวนี้คือ ตัวมุมที่เราจะใช้ในการคำนวณ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าให้มาในรูปของหน้าคลื่น หน้าคลื่นจะต้องไม่มีตัวหัวลูกศรนะครับเป็นเส้นเปล่าๆลักษณะนี้เลยเวลาเราวัดมุม เราจะวัดเทียบกับตัวแนวรอยต่อของตัวกลางใช้มุมนี้นะครับดังนั้นเวลาเราอ่านโจทย์ดูมุมให้ดีว่าโจทย์ให้ข้อมูลลักษณะไหนต้องใช้มุมจับคู่ให้ถูก ทีนี้การหักเหของคลื่นผิวน้ำก็จะมีอยู่2ลักษณะด้วยกันก็คือจากน้ำตื้นไปน้ำลึกแล้วก็จากน้ำลึกไปน้ำตื้นครับถ้าจากน้ำตื้นไปน้ำลึกแน่นอนว่าพอถึงบริเวณน้ำลึกปุ๊บอัตราเร็วคลื่นเพิ่มจะทำให้มุมหักเหเพิ่มขึ้นด้วยแนวรังสีก็จะกางออกจากแนวเส้นปกติ แต่ถ้าคลื่นเคลื่อนที่จากน้ำลึกไปน้ำตื้น น้ำตื้นอัตราเร็วลดลงก็จะทำให้มุมหักเหลดลงด้วยในเมื่อมุมหักเหลดลงก็จะทำให้แนวรังสีหักเหเบนเข้าหาเส้นปกติครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ในสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่ที่เรื่องของการหักเหของคลื่นแต่เราจะไปดูในกรณีการหักเหของคลื่นแสงบ้างครับว่าแสงเมื่อมันเกิดการหักเหบนเลนส์นะครับภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วเราจะคำนวณอย่างไรติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ